สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรีรัตน์ บุรีหลง วันนี้จะมานำเสนอสยามฮันนี่ค่ะ Introduction นะคะ สยามฮันนี่เป็นน้ำผึ้งคุณภาพสูงผลิตจากแหล่งธรรมชาติในภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ เช่น เชียงใหม่ เชียงรายค่ะ ข้อดีของบริษัทด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ น้ำผึ้งภาคเหนือเนี่ยมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากค่ะ เพราะว่าการเลี้ยงผึ้งเนี่ยช่วยเสริมเสริมสมดุลของธรรมชาติ ผึ้งมีบทบาทสำคัญในการผสมเกสรพืช ทำให้พืชขยายเผ่าพันธุ์ และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพได้ค่ะ แล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้และก็ช่วยกันลดสารเคมีในเกษตรกรได้ค่ะ ด้านการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ส่งเสริมของเกษตรกรนะคะ ธุรกิจ ก็คือจะช่วยแบบว่าสร้างรายได้ให้เกษตรกร โดยเกษตรกรสามารถเลี้ยงผึ้งควบคู่กับการปลูกพืชได้ค่ะ ทำไมถึงทำธุรกิจนี้นะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าค่ะ และก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็อีกทั้งยังสร้างรายได้ได้ให้มั่นคงให้กับชุมชนในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งของภาคเหนือเนี่ยมีคุณภาพค่ะ มีกลิ่นหอมและทำและมีรสชาติเฉพาะตัว จึงให้จึงทำให้สามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ เข้าสู่ตลาดยังไงนะคะ ก็คือธุรกิจน้ำผึ้งภาคเหนือเนี่ยสามารถเข้าสู่ตลาดขอโทษค่ะ เข้าสู่ตลาดสากลได้โดยพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานค่ะ เช่น จี เอ็ม พี ค่ะ แล้วก็พร้อมสร้างแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เน้นความเป็นธรรมชาติของภาคเหนือ รวมถึงร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐหรือเครือข่ายส่งออกค่ะ นอกจากนี้ยังควรออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สวยงามและเป็นธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อดึงดูดผู้บริโภคค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ใส่ใจสุขภาพชอบความเป็นธรรมชาติและออร์แกนิกค่ะ รวมถึงอาหารเครื่องดื่มและความสวยงามที่ใช้น้ำผึ้งเป็นส่วนประกอบ นอกจากนี้รวมถึงตลาดต่างประเทศที่ให้ความสัมพันธ์กับคุณภาพมาตรฐานและเรื่องความเป็นเอกลักษณ์ของน้ำผึ้งค่ะ คิดว่าจะเป็นได้ดีไหมเพราะอะไรนะคะ ก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ น้ำผึ้งของภาคเหนือเนี่ยมีกลิ่นและรสชาติของดอกไม้เช่น พวกดอกลำไยดอกกาแฟค่ะ ภาพลักษณ์สินค้าธรรมชาติและสาร ผู้บริโภคทั่วโลกหันให้มาสนใจนะคะ ก็คือเป็นออร์แกนิกค่ะ น้ำผึ้งจากพื้นที่ธรรมชาติของภาคเหนือตอบโจทย์เทรนด์นี้มากค่ะ มีเรื่องราวค่ะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่น่าสนใจสามารถนำเสนอเรื่องราวของชุมชนวิถีชีวิตได้ค่ะ และธรรมชาติของภาคเหนือ เพื่อเสริมเพื่อสร้างคุณภาพทางแบรนด์และเพิ่มมูลค่าได้ ตลาดและสินค้าสุขสุขภาพทั่วไปเติบโตเนื่องจากน้ำผึ้งถูกใช้ในอาหารเครื่องดื่มและเครื่องสำอางและยาธรรมชาติค่ะ แล้วก็ช่องทางการขยายตลาดและระยะตลาดพรีเมียมเปิดกว้างค่ะ และตลาดสินค้าเฉพาะกลุ่ม เปิดโอกาสให้ผู้ผลิตรายย่อยเข้าถึงลูกค้าต่างประเทศได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ